โห สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ใจหมดลานหมดแล้วไม่ยอมใครต่อ
ตอนนี้
คนเจ็บพอ มันท้อมันแพ้มากมาย
ตอนนี้ ผมจะมาสอน
เหนื่อยมานานเหนื่อยกายนั้นไม่เท่าไร
ทำให้เพื่อน
อะไร
<laughs> ขออภัยด้วยเมื่อกี้ ไม่รู้เสียงรบกวนไหมนะ
หากเธอมี
คลิปนี้จะมาสอนทำให้เพื่อนโหดนะครับ
บางเวลา จะส่งใจคิดถึงใคร มอบดวงใจ
อย่างแรกก็คือ
ให้เธอไร ร้าวรา
ถ้าจะฟาร์มให้เพื่อน คุณต้องมี
น
mastering สูงมาก
ไม่บินเลือน
แล้วก็ ทูที่ แล้ว
เรือขึ้น
ดาบอะ สาย demon fruit เนี่ย ต้องอัพ stack นะ เลเวลหนึ่ง แล้ว mastery คุณต้องสูง
สุขี
ต้องฟาร์มให้เพื่อนแบบนี้ นี่ครับ มอนจะไม่ตายนะครับ นี่ครับ แล้วเพื่อน เพื่อน
ใจดวงใจ
เพื่อนก็จะฟาร์มนะครับ ฟาร์ม
โทษตัวเอง
ฟาร์มง่ายๆเลยนะครับ
เองที่ยังรักที่
อู้ damage มันแรงครับ
นี่ของใครนี่
น่าจะ แบบนี้ เนี่ยครับ โจมตีแบบ ต้องใช้สองอย่างครับ สาย ใช้ปืนกับดาบ ช่วยเพื่อนฟาร์มนะครับ นั่นก็คือคน คนที่โหดกว่าเพื่อนนะ เดี๋ยวช่วยเพื่อนฟาร์มไปเรื่อยๆกัน ตอนนี้ เทพมาสอน noob นะ สอนฟาร์มนะ คือ ต่อไปนี้ ตั้งแต่คลิปแจกเซิร์ฟ วี ไอ พี จนถึงปัจจุบันผมจะใช้หูฟังอัดนะครับ ผู้เพื่อนยังเจ็บเลย แล้วเพื่อนมารับ quest ได้ยังเนี่ย ลองให้เพื่อนมารับ quest ดิ สอนฟาร์มแบบนี้แหละครับ ผล control แต่ ห้ามใช้ Demon Fruit ฟาร์มให้เพื่อนนะ ถ้าฟาร์มให้เพื่อนน่ะ ข้อเสียมันจะเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ย เวลาคุณใช้ใช่ไหม เนี่ย เนี่ย พอใช้ผลใช่ไหม แบบว่า แบบว่ามันฆ่ามอนตายหมดเลยอะครับ คุณต้องฟาร์มแบบ ใช้ปืนใช้ดาบอะ อัพเลเวลหนึ่งครับ แต่ถ้า Mastery หนึ่งอะ มอนตายยากนะครับ บอกให้ ตอนนี้เพื่อนก็ รับ quest อยู่นะ แล้วก็ผมก็จะถามว่าเลเวลสี่ห้าแล้ว โอเค แล้วก็ถามเพื่อนต่อ รับ quest ที่สอง
เสียงไม่ดี
แล้วตามมา ผมใช้สอง สองเครื่องคุยกับเพื่อนนะครับ แบตผมชาร์จไม่เข้าเลย รับแล้วก็ให้มันตามมาครับ สมมุติถ้าเพื่อนคุณแบบนุบๆอยากให้เราฟาร์มอ่ะ นี่ครับ ผมก็บอกเพื่อน แล้วมาใช้อันนี้ต่อ มันจะเริ่มตายยากแล้ว แบต แบตก็ชาร์จยากเหมือนกันนะครับ ผมก็เล่นแบบชาร์จไปด้วย นี่ครับการฟาร์ม ง่ายๆนะครับ ให้เพื่อนคุณมาฟาร์มแบบนี้ครับ อย่างเช่นคนนี้ชื่อปันใช่ไหม
ยังมีใจ
ผมก็
คิดถึงเธอ
ได้ยินเสียงเพลงด้วยเมื่อกี้ อัดห้องเงียบๆครับ มาเพื่อนก็ฟาร์มอยู่นะ แต่ผมจะอัดตอนเพื่อนโหดไม่ได้ครับ ถ้าให้ฟาร์มให้เพื่อนมันก็นาน นานมาก ไม่รู้ว่า เพื่อนมันจะโหดตอนไหนอะ ถ้าใช้ superhuman มันตายพอดี แบบนี้แหละครับ แต่การฟาร์มบอสก็ ก็ไม่ต้องฟาร์มหรอกมั้ง แต่การฟาร์มบอสก็น่าจะ เร็วกว่า แต่มันก็ดีอยู่ มันคือฟาร์ม Mastery รับ quest มาตีนี่แหละดีกว่า คือขี้เกียจพาเพื่อนไปครับ มัน มัน มันแบบ นานไง เพื่อนก็ขี้เกียจรอด้วย ก็เป็นยังไงครับกับคลิปสอน ทำให้โหดขึ้นนะครับ แบบใช้อาวุธ อาวุธ Mastery น้อยๆก็ไม่ได้นะครับ ต้อง Mastery เยอะๆ แล้วก็ stack ก็เลเวลหนึ่ง แค่นี้แหละครับ การทำให้คุณโหดได้ก็ ก็แค่นี้แหละครับ บ๊ายบายครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวพาเพื่อน ให้พาเพื่อนโหดก่อนครับ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย